แบบ พกพานะครับ ในราคาที่ย่อมเยามากๆ แต่ว่าสามารถ ชาร์จได้ถึง เจ็ด กิโลวัตต์ หรือว่า สามสิบสอง แอมป์เลยทีเดียวนะครับ อันเนี้ย ผมได้มาในราคา สามพันแปดร้อย บาท แต่ว่าตอนนี้ร้านค้ามันจะ ปรับราคามาไม่ถึง สามพัน บาทนะครับ ตอนนี้ราคาคุ้มมาก นะครับ ตัวนี้ก็คือวงจรที่ติดตั้ง เพื่อ safety เนาะ เพราะว่าคนที่รู้กันว่าถ้าใช้ไอ้ตัว เครื่องชาร์จแบบพกพาแบบนี้เนี่ย เราต้องมี วงจร หรือว่าสายไฟที่มันใหญ่มากพอ เพื่อที่จะรับกระแสประมาณ สามสิบสอง แอมป์ไหว หรือว่าใช้งานภายในบ้านได้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะมา เรียกว่า test ให้ดูดีกว่าว่า มันได้ สามสิบสอง แอมป์จริงหรือเปล่า กับเครื่องชาร์จ แบบพกพาตัวเนี้ย ว่ามันจกตาหรือเปล่าราคาแค่เนี้ยนะครับ มานะครับ เนี่ยเห็นไหม ไฟเข้าแล้ว นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดู ตรงหน้าปัด ว่ามันได้ สามสิบสอง แอมป์จริงหรือเปล่า เจ็ด กิโลวัตต์จริงหรือเปล่านะครับสำหรับใครที่ <coughs> เนี่ยเห็นไหมฮะ สามสิบเอ็ด แอมป์ สามสิบเอ็ด แอมป์หรือ สามสิบสอง แอมป์แล้วแต่มิเตอร์ของบ้านแต่ละคนนะครับ เนี่ยของผมอ่ะมันมาเต็มเลย สามสิบ สามสิบเอ็ด แอมป์ซึ่งผมก็ชาร์จไปแล้ว แล้ว ใช้เวลาประมาณ หก ชั่วโมง ชาร์จตอนสี่ทุ่มตีห้าตื่นมา เต็มแล้วนะฮะ นะ อันนี้คือ test ให้ดูคร่าวๆว่าใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับ ทีนี้มาดูที่มิเตอร์ อันเนี้ย มันสามารถตั้ง ตั้ง กระแสได้ นะครับ ถูก พูดถูกไหม ถ้าตั้ง กิโลวัตต์ได้อะมันมันจะมี max สุดอะสามสิบสอง แอมป์ นะครับ แล้วก็ เริ่มต้นที่หกแอมป์ มันมันมันอยู่ที่ว่าสมมุติว่า ใครที่ใช้เอาเป็นแบบฉุกเฉินชาร์จฉุกเฉินที่เป็นปลั๊กที่เสียบกับไฟบ้านอ่ะ ก็ตั้งประมาณสัก สิบแอมป์ก็ได้ สิบสาม สิบสี่ แอมป์ก็ได้ แต่ถ้าหาก จะ ชาร์จแบบ max สุดแบบผมเนี่ย สามสิบสอง แอมป์นะครับ ก็แนะนำว่าให้ติดตั้งเบรกเกอร์อะไรพวกนี้ การ การช็อตการดูดอะไรเงี้ยก็ติดตั้งให้มันเรียบร้อยแล้วก็ขยาย นะครับ สายไฟ ให้มันรองรับ ตัวนี้สายตัวนี้ติดตั้งสายกาวด้วยนะครับ มีระบบไอ้นี่ด้วย Safety ด้วย ต้องติดตั้งสายกาวด้วยนะครับ เพื่อความปลอดภัยเนาะ อันนี้ก็คือ charging ชาร์จแล้ว สามสิบสอง แอมป์เหมือนสักครู่ที่ให้ดู แล้วก็ไอ้ราคาแค่นี้ใครจะไปคิดว่ามันจะสามารถรองรับแอปได้ด้วยนะครับ แอปก็คือมันจะสามารถเชื่อมต่อผ่านไอตัวพวกแอป Tuya หรือว่าแอป Smart Home อะไรประมาณนี้ครับ ดูว่าเครื่องมันชาร์จกี่แอมป์หรือว่าตั้งตั้งตั้งกระแสได้ที่ได้ได้ที่แอปได้เลย แล้วก็ delay เวลาชาร์จอะว่าจะให้ชาร์จอีกกี่ชั่วโมงข้างหน้าหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมงแล้วก็ค่อยเริ่มชาร์จอะไรเงี้ย สามารถปรับตั้งได้เลยที่แอปนะครับ คิดว่า น่าจะเป็นตัวคุ้มเลยนะ ตัวหนึ่ง แล้วก็ ลองใช้ดูผมว่ามัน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 ค่อนข้างโอเคเลยนะ ไม่ได้จกตากระแสมาเต็ม ในระยะยาว ผมมองว่ามันดูดีเลยนะ ไอ้ตัวเนี้ยอยู่ที่เว็บเอ่อ AliExpress อ่ะ มันก็เป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างน่าเชื่อถือรีวิวค่อนข้างดีเลยนะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะปักลิงก์ในตะกร้าใน ช้อปปี้ ให้นะครับลิงก์ร้านที่ผมซื้อนะครับ เพราะว่าคนก็ซื้อเยอะอยู่เหมือนกัน ร้านเนี้ย แล้วก็สำรวจราคาดูแล้ว ในราคาประมาณนี้ฟังก์ชันที่รองรับแอปด้วย แล้วก็เป็น เจ็ด กิโลวัตต์ด้วยครับ อันเนี้ยผมผมผมก็เลยซื้อมาใช้เพราะมันคุ้มจริงนะครับ โอเค ประมาณนี้ ไอตัวน้อง Aion ยู ที คันนี้ก็เสียบชาร์จไว้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็เต็มแล้วนะครับ เพราะว่าน้องไม่ได้แถมสายชาร์จ ไม่ได้แถมสายอะไรเลยนะครับ โอเค